ดูค่ะแม่ พี่งามเขากล่อมของเขา น้องยังไม่ตื่นนะคะ ดูเอาขาเกี่ยวให้น้อง น้องนอนอยู่บรรยากาศเป็นใจลูก ลมหนาวมาแล้วนะคะวันนี้ลมมากเลยนะคะหนาวนะคะ ครอบครัวงามลูกน้องงามนะคะก็ขอให้แม่แม่ดูแลสุขตัวเองกันด้วยนะคะ เป็นไร พี่งาม พี่อยากปลุกน้องเออปลุกน้องหรือกล่อมน้องนะเนาะนี่ หลังจากที่ก่อนนะคะก็จะประมาณนี้แหละ ถ้าน้องตื่นก่อนน้องก็จะกวนพี่พี่ตื่นก่อนพี่ก็จะกวนน้อง ค่ะครอบครัวของสองงามค่ะแม่แม่ นะคะ ประมาณนี้เลยเนาะชีวิตของพี่งามโชคกับน้องงามตานะคะโอ้พี่งามนอนยังไม่อิ่มบ่หาเลยเนาะ โอ้ยโอ้ยดูแต่ละคน โอ้ <laughs> เอาขาเขี่ยน้องให้น้องลุก น้องบอกว่าบรรยากาศเป็นใจพี่งาม อืมของีบยาวๆได้เปล่า พี่งามกับว่าวุ่นอ้าว น้องไม่ลุก ลุกทีดีขึ้นเลยอ่ะลูกอืมโอ้ย โอ้ยขา ขาวางหัวน้องเลยบ่ โอ้ย <laughs> พี่งามบอกแม่อย่ายุ่ง ผมจะดูน้องเองแม่ไม่ต้องยุ่งเลยวะ อ๋อกล่อมน้องแล้วหนึ่ง กล่อมหรือปลุกน้อง อ่ะ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละนะคะแม่ๆนะคะ บรรยากาศของสองงาม อืม อืม ร้องเพลงกล่อมแล้วเต้นกล่อมน้องอ่ะลูก โยโยโย เต้นแรปเลยเนาะพี่งาม อะไรอะเอ้ยเฮ้ย มีการดูค่ะ โอ้ยเอ็นดูพี่งาม <laughs> พี่งามลูกโอ้ยโอ้ยบอกไปเนี่ยวนละเมอรับหนูเนี่ย สุกครับแล้วหนึ่ง เออสกิดสกิดอ้วนลุกได้แล้วอ้วนอ้วนลุกได้แล้วสายแล้วอ้วน โอ้อ้วนบอกพี่งามเอ้ย บรรยากาศมันเป็นใจเนาะ อืม พี่งามบอก ได้ กินหญ้ากินน้ำ ยังไงงามลูก แล้ว ตื่นแล้วก็ไปยืนรออยู่นู่นเลยนะอ้วน นี่พี่งามครับผม เดี๋ยวเราจะไปด้านหน้ากันนะคะ ใครเนี่ย ตื่นแล้วเหรอ โอ้โห พี่งามปลุกเหรอลูก ฮะ งามปลุกหนู ไม่อิ่มเลยเนาะ พี่งามไม่รู้เรื่องเลยพี่งามเนี่ยฮะ ปลุกอะเตือเตือเลย โอ้ ยังหาวอยู่เลยไหน อ่า ยังหาวอยู่เลยดูแขวน้อยๆ โอเคจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆกันด้วยนะคะ